NGM ครับพอดีมาดูพื้นที่ตรง TOP มหาชัยเนาะเนี่ยครับอันนี้คือปลายปีกปลายสุดถ้าเดินเข้าไปตรงนั้นจะเป็นลิฟต์ ที่ขึ้นทางลงบันไดหนีไฟแล้วก็ตรงลิฟต์ขึ้นไปตรงลานจอดรถ ส่วนตรงเนี้ยที่ติดผนังอยู่เนี่ยปิดตรงนี้อยู่นะฮะจะเป็น ตัวร้านตำรับไทยเนี่ยฮะอันนี้คือร้านยาตรงนี้29 ตารางเมตรประตูชัตเตอร์ไม่ต้องทำมีเรียบร้อยแล้วพื้นไม่ต้องทำ ฝ้าก็ไม่ต้องทำแต่ว่าจะต้องดึงในส่วนของเนื่องจากความสูงมันสูงพอสมควรอ่ะ ไม่รู้ต้องลด step หรือว่าทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันสูงน่าจะประมาณ4 เมตรเลยมั้งผมว่า เนี่ยครับอันนี้คือเครื่องคิดเงินด้านข้าง ที่เป็นเครื่องคิดเงินปกติของเขานะฮะช่อง1 ถึง 6เนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆร้านยานี้แหละ แล้วก็ฝั่งนู้นที่ครูยืนอยู่ตรงนู้นนะครับจะเป็นเครื่องคิดเงินอัตโนมัติฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้จะเป็นตรงเทคโฮมอยู่ด้านหน้า เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมี ทางขึ้นลง บันไดลากเลื่อนที่ไปลานจอดรถด้านล่าง ขึ้นลงของท็อป เนี่ยครับอันนี้เป็นร้านทอง ห้างเพชรทองง่วนเชียงเฮงเยาวราชอันนี้ก็คือของออโรรานะครับ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งติดกันเลยก็คือเป็นของออโรราเหมือนกัน อันนี้เป็นชื่อออโรราเนี่ยครับ ตำรับไทยเดิมทีก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับเนื่องจากว่าเขาต้องการพื้นที่และพื้นที่เขาไม่มีเขาก็เลย เปิดเพิ่มอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้เนี่ยครับตรงนี้ เนี่ยครับอันนี้คือร้านทองออโรราก็คือสองร้านเนี้ยคือเป็นร้านเดียวกันแต่ว่าคนละชื่อ เนี่ยอันนี้โซนร้านทองจะอยู่ปีกเยาวราชกรุงเทพตรงนี้ครับ นะฮะ ทำเลไม่ ได้ขี้เหร่นะแต่มันอยู่ปลายนิดนึง เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นบันไดลากเลื่อน โซนซูเปอร์ปิดอยู่ มีร้านยา PNF อยู่ตรงนี้ เปิดอยู่ นะครับเดี๋ยวผมเดินดูให้นะ <coughs> นะครับ มีร้านยา PNF อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นทางที่สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้นี่ครับเห็นป้ายห้องน้ำไหมครับ ทำเลของตัว PNF ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันมีห้องว่างตรงนี้อยู่หนึ่งจุด นี่ครับมี Dairy Queen มีบิททอล์กเป็นของกินนะฮะ ฟู้ดพาร์คอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์อาหารก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือศูนย์อาหาร นะครับ เนี่ยครับร้านทำเลที่นำเสนอคืออยู่ตรงนี้ เนี่ยครับอันนี้ผมเดินมาเนาะอันนี้จะเป็นขนม take home เป็นของกิน take home นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นเครื่องคิดเงินจุดที่ใช้คนคิดนะฮะ จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับร้านยาคืออยู่ทำเลอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องคิดเงินอัตโนมัติอยู่ตรงนี้ มีอาหารอยู่ตรงนี้ อัตโนมัติเนี่ยคนไม่ค่อยเข้าคิดผมว่านะคือคนก็จะ เข้าไป ใช้เนี่ยบริการตรงนี้ ตรงเครื่องตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้เดินลองเดินออกไปนะฮะ นี่ครับทำเลของร้านขายยาที่นำเสนอ คือผนังตรงนี้แต่ว่าคุณอ้นเขาแจ้งว่าเขากำลังคุยกับทางสาขาเขาอยู่ว่า ผมขอไปว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดได้นะคือข้างล่างให้เป็น1.20 เมตรแล้วข้างบนเป็นกระจกใสเปิดเพื่อให้มองเห็นทะลุไปถึงว่าเป็นร้านยาอยู่ฝั่งนู้นครับ